สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้โดยข้าพเจ้าจะเริ่มต้นด้วยประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับทางราชสำนักไทยเนื่องด้วยในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สามสิบเจ็ด ปี ของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ซึ่งในปีนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็เฝ้ารอคอย ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ออกมาอีกหรือไม่ โดยในปีที่ผ่านมาในงานวันเกิดของท่านเจ้าคุณก็ได้มีกระแสที่ฮือฮา โดยการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกงานวันเกิดในครั้งนี้ พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีณ พระที่นั่งอัมพรสถาน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณ และต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรีเพื่อทรงไถ่ชีวิตโคกระบือทรงปล่อยนกและพันสัตว์น้ำร่วมกันอีกด้วย สำหรับงานวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณในปีที่ผ่านมา นอกจากชุดเสื้อคู่ที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของคู่รักที่สวีทหวานแหววแล้วนั้น ท่านเจ้าคุณยังได้แสดงออกถึงความรักและความห่วงใยในพระองค์ท่าน ผ่านเครื่องประดับผม ซึ่งแฝงไปด้วยนัยยะที่ชัดเจน ด้วยดอกรวงผึ้งซึ่งเป็นพันไม้ประจำรัชกาลที่สิบและดอกปีบซึ่งเป็นดอกไม้ประจำวิชาชีพพยาบาลซึ่งเป็นอาชีพเก่าของท่านเจ้าคุณ โดยหลายฝ่ายต่างก็ต้องยอมรับกันเลยว่าฝ่ายคอสตูมของท่านเจ้าคุณนั้นฉลาดล้ำเลิศเพราะในทุกครั้งในการออกงานของเธอทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและทุกอย่างจะต้องมีที่มาที่ไป และแฝงไปด้วยนัยยะที่ผ่านกระบวนการคิดและการวางแผนการมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเธอจึงเป็นที่รักของประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย และมัดใจในหลวงรัชกาลที่สิบ อีกทั้งสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับงานวันเกิดของท่านเจ้าคุณที่กำลังจะมาถึงในปีนี้ โดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็กำลังจับตามอง และสิ่งพิเศษที่ได้เกิดขึ้นมาในระหว่างนี้ก็คือเมื่อพระมหาเอื้อนวัดสามพระยาได้แต่งบทประพันธ์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณ โดยคณะสงฆ์และประชาชนทั่วไป สามารถร่วมเจริญพระพุทธมนต์โดยใช้บท สินีนาฏราชเทวีประสิทธิ์วาราธาจักคาถาเพื่อเป็นกุศลแด่ท่านเจ้าคุณได้อีกด้วย และบทประพันธ์ชุดนี้ซึ่งเป็นบทประพันธ์ชุดพิเศษที่สุดที่ได้มีการประพันธ์ถวายขึ้นมาให้กับเธอเป็นพิเศษ โดยข้าพเจ้าได้มีคำแปลบางช่วงบางตอนจากบทประพันธ์นี้ดังนี้ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นสตรีที่มีสิริโฉมงดงามหมดจดไร้มลทิน มีหทัยตั้งมั่นอยู่ในเมตตาธรรมเพียบพร้อมด้วยวัดและมารยาท ปวารณาตนถึงพระไตรสรณคม คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งเป็นสรณะอันสูงสุดยอดเยี่ยม หมั่นติดตามเอาใจใส่ในพระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีอย่างยอดยิ่งต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเรียกได้ว่าหลังจากที่บทประพันธ์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป สิ่งนี้ก็ได้ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นได้ฮือฮากันอีกครั้งหนึ่งพร้อมคำวิพากษ์วิจารณ์และคำชื่นชมยินดี บ้างก็ต้องถึงกับตกตะลึงและทึ่ง เพราะเธอคือผู้หญิงที่มีความพิเศษมากจริงๆอีกทั้งเชื้อพระวงศ์ท่านอื่นๆก็ยังไม่เคยมีบทสวดมนต์เป็นของตัวเองกันมาก่อนเลย ซึ่งคาดว่าน่าจะมีท่านเจ้าคุณเป็นคนแรก ที่ได้มีบทสวดมนต์อันเป็นมหาสิริมงคลนี้ โดยได้มีคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยบางส่วนดังนี้ พระมหาเอื้อนรูปนี้แหละที่ถูกแกล้งคดีเงินทอนแล้วโดนสั่งปลดเมื่อก่อนเป็นพระพรหมดิลกรองสมเด็จ แต่พอศาลสั่งตัดสินว่าไม่มีความผิดกลับไม่ได้อะไรคืนเลย สำหรับคนที่เรียนบาลีอาจจะตอบได้แต่บทสวดอันนี้ไม่ใช่กลอนแต่เป็นบทสวด ถ้าเปรียบก็คงจะเปรียบได้กับบทสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้าและบทสวดอันนี้ก็คงจะคล้ายๆกับบทสวดสรรเสริญท่านเจ้าคุณ ประมาณว่าน่าจะเป็นบทสวดแบบอวยพรให้พ้นเคราะห์พ้นโศกโรคภัยอายุยืนอะไรประมาณนี้ หรือคาถาบูชาสินีนาฏ ขอให้ท่านเจ้าคุณมีบารมีที่สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทินสาธุ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้นและสำหรับเหตุการณ์ในวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ และก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบอย่ากระพริบตา มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่ร้อนแรงและน่าสนใจในวันนี้หลังจากการไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครั้งแรกในรอบสามสิบปี โดยคำเชิญจากมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ซึ่งพระองค์เป็นหนึ่งในเจ้าชายที่รู้จักกันดีในวงการข่าวทั่วโลก และในวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง โดยหลายฝ่ายต่างก็จับตามองถึงความสัมพันธ์กับประเทศไทยในครั้งนี้ โดยในสื่อต่างประเทศหลายฝ่ายต่างก็ได้ทำการเปรียบเทียบ ถึงมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานกับในหลวงรัชกาลที่สิบว่าทั้งสองพระองค์มีลักษณะและอุปนิสัยที่ค่อนข้างละม้ายคล้ายคลึงกันอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงอำนาจในราชวงศ์ซาอุทำให้มกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานหรือชื่อย่อว่า เอ็ม บี เอส ส่งขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และเป็นประธานกองทุนความมั่งคั่งของประเทศซาอุ ด้วยพระชันษาเพียงสามสิบหกปีเพียงเท่านั้น มกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานทรงเป็นพระโอรสพระองค์โตของกษัตริย์ซัลมาน กับพระมเหสีพระองค์ที่สาม และพระองค์ยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าชายไฟซานบินฟาฮัดผู้ครอบครองเพชรซาอุอีกด้วย พระองค์เป็นเจ้าชายที่ใจร้อนและมีข่าวที่โด่งดังเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของพระองค์ท่าน จากสื่อสำนักงานข่าวในต่างประเทศมาโดยตลอดถึงแม้ว่าพฤติกรรมต่างๆของมกุฎราชกุมารจะเป็นที่โจษจัน และทำให้ผู้นำชาติตะวันตกหมางเมิน ผนวกกับพระองค์ยังต้องเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากสื่อตะวันตกซึ่งมีความละม้ายคล้ายคลึงกับในหลวงรัชกาลที่สิบ และด้วยเหตุผลนี้เองจึงส่งผลต่อการค้าและการลงทุนกับต่างประเทศ แต่มกุฎราชกุมารบินซัลมานก็ต้องการที่จะหาแหล่งทุนใหม่อยู่ตลอดเวลา และในขณะนี้ทางซาอุต้องการเปิดประเทศและความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเพื่อสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจที่มากขึ้น และประเทศไทยเองก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญที่ทางซาอุมองว่ามีศักยภาพอีกด้วย และสิ่งที่เปลี่ยนไปซึ่งไม่เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่สิบก็คือ มกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานหรือ เอ็ม บี เอส พระองค์เพิ่งเทคโอเวอร์สโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ของประเทศอังกฤษ และได้ทำการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารบ้านเมืองจากคนรุ่นเก่ามาสู่คนรุ่นใหม่ และได้ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองอนาคตของประเทศที่เปลี่ยนไปทันสมัยมากขึ้น และอีกหนึ่งคู่ต่อสู้ที่สำคัญสำหรับซาอุก็คือประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจที่หลากหลาย และแน่นอนว่าการแข่งขันระหว่างชาติอาหรับจะรุนแรงขึ้นในปีนี้ และแน่นอนถึงแม้ว่ามกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานจะได้รับการกล่าวขานว่า พระองค์มีบุคลิกลักษณะที่คล้ายคลึงกับในหลวงรัชกาลที่สิบและเป็นที่กล่าวขานจากสื่อทั่วโลกอีกทั้งการสานสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้โดยการมองข้ามถึงเรื่องเพชรบลูไดมอนด์ที่ยังไม่ได้ส่งคืนและยังคงเป็นตำนานให้ผ่านพ้นไปได้ในเพียงพริบตาเดียว ซึ่งในสายตาชาวไทยและชาวโลกต่างก็ได้จับตาดูถึงเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ว่าซาอุจะมาไม้ไหน จะหาเพื่อนเพิ่มในช่วงเวลาที่ซาอุเหลือมิตรน้อยลง หรือจะหาช่องทางค้าขายเพิ่มขึ้น ในช่วงท่าทีต่อร่องรอยด่างพร้อยในประวัติศาสตร์ที่ร้าวลึกของซาอุกับรัฐบาลไทย เพชรบลูไดมอนด์ก็ยังไม่ได้คื